สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอพบกับน้องเปรี้ยวเสรีไทยรถสวยนะคะ สุราษฎร์ธานีกันนะคะ วันนี้บอกเลยว่าสวัสดีเดือนมกราคมนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านเลย วันนี้วันที่ 9 เดือน 9 นะลูกค้านะ บอกเลยว่าน้องเปรี้ยวมีรถเข้าใหม่เพียบนะคะ มีรถให้ลูกค้าเลือกมากมาย จบครบที่เสรีไทยรถสวยเลยค่ะ มีรถเข้าใหม่เพียบนะคะ จบครบที่เสรีไทยรถสวยนะคะ มีรถสวยๆให้ลูกค้าเลือกมากมาย อยากได้สเปคประมาณไหนนะคะ ก็มีให้ลูกค้าเลือกนะคะ จบครบที่เสรีไทยรถสวยเลย วันนี้จะพาทุกท่านไปชมรอบร้านกันเลยนะคะ ว่าเรามีรถเข้าใหม่อะไรบ้าง และมีรถอะไรขายกันบ้างนะคะ อยู่สาขาสุราษฎร์ธานีนะคะ เสรีไทยรถสวยสาขาในเมืองสุราษฎร์ธานีเลยวันนี้นะคะ จะมาอัปเดตอัพสต็อกให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะ รถทุกคันถ่ายรูปเก็บไว้หมดแล้วนะคะ ใครที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติม หรือว่าอยากคุยเอกสารกันนะคะ ก็สามารถทักไลน์หาน้องเปรี้ยวได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 090-324-7586 นะคะ 090-324-7586 เบอร์นี้ลูกค้า add ไลน์ได้เลยค่ะ รถทุกคันออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ เพียงแค่ลูกค้ามีแหล่งที่มารายได้ที่ชัดเจน อันนี้ออกได้ทุกอาชีพแล้วมาพร้อมกับโปรโมชั่นมากมายนะคะมาดูที่คันแรกกันเลยลูกค้าค่ะคันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะคะ เป็น Toyota Revo Cab นะคะ เป็น Toyota Revo Cab 2.4 P Runner กระบะแคปยกสูง คันนี้บอกเลยว่าออปชั่นครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพวงมาลัย multifunction นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ปุ่ม Eco Mode กล้องมองหลังมีมาให้สำหรับคันนี้ได้ล้อแม็กเดิมๆโรงงานนะคะ เป็นล้อแม็กสีเทาสวยๆ เป็นล้อแม็กสีดำเงาสวยๆนะคะ แล้วมาพร้อมดวงไฟโปรเจคเตอร์ทั้งสองข้าง มีไฟตัดหมอกมาให้ทั้งสองข้างนะคะ จากคันนี้นะลูกค้านะมาในส่วนของปี 2020 ค่ะ Toyota Revo 2.4 P Runner คันนี้นะ ปี 2020 ราคาของเขาจะอยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้น 499,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าจัดเต็มฟรีดาวน์ก็จะผ่อนอยู่ที่เดือนละ 8,000 กว่าบาทค่ะ ถ้าจัดเต็มฟรีดาวน์ก็จะผ่อนอยู่ที่เดือนละ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ แล้วเลขไมล์น้อยมากลูกค้าค่ะ เลขไมล์เพียง 94,000 กิโลเมตรเท่านั้นใช้งานไปนะคะ กับปี 2020 ถ้าใครชอบคันนี้แคปป้ายทะเบียนคันนี้ไว้ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะสาย D-Max ก็มีนะคะสำหรับใครที่อยากได้กระบะเข็บยกสูงนะคะ คันนี้ก็จะเป็น Isuzu D-Max นะคะ 1.9L ลูกค้าค่ะได้ตัว L นะคะ มาพร้อมเกียร์ธรรมดาคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ปี 2019 เลขไมล์น้อยมากนะคะ เลขไมล์เพียง 51,000 กิโลใช้งานไปนะคะ กับปี 2019 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้สีเทาเงินสวยเดิมโรงงานนะคะ ดวงไฟโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกมีมาให้ กระจังด้านหน้าก็จะเป็นโครเมียมโฉมหน้าพลิกโลกเลยนะคะ กับคันนี้ 1.9 Highlander นะลูกค้านะ ต่อไปนะคะ กระบะแคปตัวเตี้ยก็มีนะคะ ฝันใจวัยรุ่นพ่อน้อง All New จัดมาให้คุณลูกค้าเลือกแล้ว กับคันนี้เลยลูกค้าค่ะคันนี้จะเป็นในส่วนของ Isuzu D-Max 1.9 นะคะ ได้เกียร์ออโต้ด้วยโฉมหน้าพลิกโลกสวยๆนะคะ มาพร้อมเกียร์ออโต้โหลดหน้าโหลดหลังมาให้แล้วนะคะ โหลดหน้า2เซนติเมตรโหลดหลัง3เซนติเมตรแล้วใส่ล้อแม็กแต่งทั้ง4ล้อ ด้านหลังใส่เหล็กค้ำหลบป้ายไทเทเนียมมาให้นะคะ คันนี้บอกเลยว่าได้กล้องมองหลังนะคะ ได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หน้าจอสัมผัส แล้วได้เกียร์ออโต้ด้วย ปีใหม่ไมล์น้อยค่ะ เลขไมล์ใช้งานไป 25,000 กิโลเมตรคันนี้นะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดี คันนี้เป็นปี 22 นะลูกค้านะ ปี 22 449,000 บาทเท่านั้น 449,000 บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้ลูกค้าสวยเดิมโรงงานนะคะมาดูในส่วนของรถครอบครัวกันบ้าง ใครที่อยากได้รถครอบครัววันนี้จัดมาให้คุณลูกค้าเลือกแล้วนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Fortuner 2.4 Navi นะลูกค้านะเป็นตัว V ปี 2019 ราคาจะอยู่ที่ 869,000 บาทเท่านั้น ราคาจะอยู่ที่ 869,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้สีเทาเงิน สวยเดิมโรงงานนะคะ รถครอบครัว 7 ที่นั่งขับ 2 นะลูกค้านะ Toyota Fortuner คันนี้ขับ 2 สีเทาเงินปี 19 869,000 บาทเท่านั้น ออปชั่นครบนะคะ ออปชั่นครบนะลูกค้านะสำหรับรถครอบครัว 7 ที่นั่ง ผ่อนอยู่เดือนประมาณหมื่นนิดๆนะคะ ผ่อนอยู่เดือนประมาณหมื่นนิดๆมาในส่วนของสีเทาเงินเลยนะคะ ต่อไปนะคะ รถครอบครัวเหมือนกันนะคะไซส์เล็กมานิดนึงลูกค้า แต่ได้ออปชั่นครบเหมือนกันนะคะ คันนี้จะเป็น Toyota Innova Toyota Innova คันนี้ลูกค้าขามาในส่วนของปี 2019 นะคะ เป็น Toyota Innova 2.8G เป็นตัว G ตัวท็อปนะลูกค้านะ คันนี้บอกเลยว่าเป็นตัว G ตัวท็อปนะคะ มาในส่วนของปี 2019 เลขไมล์ก็น้อยนะคะ เลขไมล์เพียงแสนนิดๆ แล้วได้ออปชั่นครบเพราะเป็นตัว G นะลูกค้านะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ด้านหลังด้านในอย่างหรูนะคะ ด้านหลังก็มีกล้องมองหลังมาให้ ราคาของเขาจะอยู่ที่ 599,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้สำหรับท่านใดที่อยากได้ Toyota Innova นะลูกค้านะ จัดคันนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปนะจ๊ะสาย Honda เราก็มีนะลูกค้านะสำหรับคันนี้จะเป็นในส่วนของ Honda HR-V สีดำนะคะ ใครที่ชื่นชอบรถสีดำอยากได้รถสีดำไว้ใช้งานสักคันวันนี้จัดมาให้คุณลูกค้าแล้วสำหรับคันนี้นะ Honda HR-V 1.8e รุ่น Limited นะลูกค้านะมาในส่วนของปี 2018 นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 529,000 บาทเท่านั้น ราคาจะอยู่ที่ 529,000 บาทเท่านั้น เลขไมล์ 82,000 กิโลนะคะ ใช้งานไปเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ภายในออปชั่นเพียบนะลูกค้านะคันนี้ บอกเลยว่าภายในออปชั่นเพียบ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หน้าจอสัมผัสเบรกมือไฟฟ้านะคะ กล้องมองหลังนะคะ ถ้าลูกค้าอยากดูรูปภาพเพิ่มเติม สามารถทักไลน์หาน้องเปรี้ยวได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0903247586 ค่ะ 0903247586 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ต่อมานะจ๊ะ คันนี้ลูกค้าค่ะ จะเป็นในส่วนของ Toyota Corolla Cross นะคะ Toyota Corolla Cross คันนี้ลูกค้ามาในส่วนของปี 2022 นะคะ เป็น Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium Safety เป็นรุ่น Safety นะคะ คันนี้บอกเลยว่าได้กล้อง 360 องศากันเลยทีเดียวนะคะ ได้กล้อง 360 องศากันเลยทีเดียวลูกค้าค่ะ ปี 22 ด้วยกับเครื่องยนต์ 1.8 แล้วออปชั่นครบนะคะ ได้กล้อง 360 องศามองเห็นได้รอบคัน สีขาวมุกนะคะ สีเดิมๆโรงงาน 869,000 บาทเท่านั้น คันนี้ลูกค้าค่ะ 869,000 บาทเท่านั้น ถ้าป้ายแดงนะ จะอยู่ที่ล้านกว่าบาทนะคะ จะอยู่ที่ล้านกว่าบาทเลยลูกค้า ถ้าเป็นป้ายแดงนะคะ แต่ของเราวันนี้ให้ราคาสุดพิเศษ 869,000 บาทเท่านั้น แล้วได้ปี 22 ด้วย เลขไมล์ก็น้อยนะคะ แล้วออปชั่นครบเปิดในส่วนของมูนรูฟได้ด้วยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าเปิดซันรูฟได้ด้วย ได้กล้อง 360 องศามองเห็นได้รอบคัน ข้างในได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เบรกมือไฟฟ้านะคะ กล้องมองหลัง กล้องหน้ากล้องด้านข้าง กล้องด้านหลังมีให้หมดเลยนะจ๊ะ ต่อไปรถเก๋งไซส์ใหญ่นะคะ ก็จัดมาให้สำหรับท่านใดที่อยากได้รถเก๋งไซส์ใหญ่ คันนี้จัดมาให้แล้วรถสไตล์ผู้บริหารนะลูกค้านะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าเป็นรถสไตล์ผู้บริหารกับ Toyota Camry Toyota Camry คันนี้นะ เป็นตัว G กับเครื่องยนต์ 2.0 นะคะ ปี 2018 นะคะ ค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ 639,000 บาทเท่านั้น 639,000 บาทเท่านั้น ได้ออปชั่นครบนะคะ เซ็นเซอร์หน้า เซ็นเซอร์หลัง กล้องมองหลัง เบรกมือไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หน้าจอสัมผัสนะคะ บอกเลยว่าหรูหราจริงๆนะคะ เป็นรถไซส์ใหญ่กับ Toyota Camry รถสไตล์ผู้บริหารนะลูกค้านะ สีเทาเงินสวยๆแบบนี้เลยอ่ะ ต่อไปใครที่ชอบสายสปอร์ตนะคะ ก็มีมาให้ลูกค้าเลือกสำหรับสายสปอร์ตที่อยากได้ในส่วนของ Honda นะคะ Honda Civic คันนี้จะเป็น 1.8e ลูกค้าค่ะออปชั่นเพียบนะคะ ปี 2019 แล้วเลขไมล์ก็น้อยนะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์เพียง 79,000 กิโลเมตรเท่านั้นใช้งานไปได้เครื่องยนต์ 1.8 เป็นตัว E ตัวรองท็อปนะคะ กับราคาอยู่ที่ 539,000 บาทเท่านั้น 539,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้กล้องหลังค่ะเบรกมือไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันลูกค้าค่ะ คันนี้จะเป็นเบาะผ้านะ เป็นตัว E ตัวรองท็อปนะคะ หรือใครอยากได้ตัว EL นะคะ ก็จัดมาให้ลูกค้าเลือกเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้เป็น Honda Civic 1.8 EL ลูกค้าค่ะ ปี 2018 นะคะ เลขไมล์เพียง 85,000 กิโลเมตร ราคาจะอยู่ที่ 569,000 บาทเท่านั้น คันนี้เป็นตัว EL ตัวท็อปเลยลูกค้า ได้เบาะหนังนะคะ กล้องหลังมีมาให้ หน้าจอสัมผัสนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ออปชันอื่นๆ ก็เพียบ ออปชันอื่นๆ ก็เพียบนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าค่ะ ต่อไปไปดูในส่วนของรถเก๋ง Eco Car กันบ้างนะคะ คันนี้จะเป็น Honda GK หรือว่า Honda Jazz นะคะ ที่ลูกค้าเรียกกันนะคะ คันนี้จะเป็นปี 2018 นะคะ เลขไมล์จะวิ่งไปประมาณ 87,000 กิโลลูกค้า เลขไมล์ใช้งานไป 87,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับราคาเพียง 439,000 บาทค่ะ 439,000 บาทกับเครื่องยนต์ 1.5 เป็นตัว RS นะลูกค้านะ ราคาจะอยู่ที่ 439,000 บาทเท่านั้น ราคาจะอยู่ที่ 439,000 บาทเท่านั้น ออปชันไม่ต้องพูดถึงนะ เป็นตัว RS ได้ครบเหมือนชาวบ้านแน่นอนนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันลูกค้าค่ะกล้องหลังนะคะ หน้าจอต่างๆ มีมาให้ 439,000 บาทเท่านั้นนะคะสายยาริสก็มีนะคะสำหรับท่านใดที่อยากได้ในส่วนของยาริสวันนี้ก็จัดมาให้ลูกค้าเลือกนะคะ คันนี้จะเป็นในส่วนของ Toyota Yaris 1.2 Sport ปี 2020 นะลูกค้านะ คันนี้ราคาจะอยู่ที่ 369,000 บาทเท่านั้น ราคาค่าตัวของน้องจะอยู่ที่ 369,000 บาทเท่านั้น ได้ตัวสปอร์ตเลยนะคะ มาพร้อมสีทองเงินเดิมโรงงานนะคะ ออปชั่นต่างๆก็ครบนะคะ เบาะหนัง กล้องมองหลังพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หน้าจอสัมผัสนะลูกค้านะ กับราคา 369,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับ Toyota Yaris สีเทาเงินคันนี้นะคะ หรือใครอยากได้สีขาวนะคะ ก็มีให้ลูกค้าเลือกกับคันนี้ลูกค้าขา Toyota Yaris นะคะ 1.2 Entry คันนี้เป็นตัว Entry นะ ปี 2020 ภายในได้เบาะผ้านะคะคันนี้ภายในจะเป็นเบาะผ้า แล้วก็เครื่องเล่นต่างๆ ก็จะเป็นระบบ manual นะคะ 359,000 บาทเท่านั้น 359,000 บาทเท่านั้น ชอบคันไหนจัดคันนั้นเลยลูกค้าค่ะ แล้วมีรถให้ลูกค้าเลือกอีก เยอะแยะมากมายนะคะ ที่เสรีไทยรถสวยนะคะ บอกเลยว่ารถของเราเยอะสต็อกเยอะนะคะ ออกขอไปแบบเร็วๆนะคะ ตอนนี้ คันนี้ลูกค้าค่ะจะเป็น Toyota Corolla Altis 1.6G นะคะ ได้ตัว G ตัวท็อป กับราคาเพียง 369,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครชอบสีขาวจัดสีขาวได้เลยลูกค้าสวยเดิมโรงงานนะคะ ต่อมาโฉมหน้าใหม่เราก็มีลูกค้าค่ะสำหรับคันนี้นะ จะเป็นในส่วนของ Toyota Corolla Altis นะคะ 1.6G ปี 2019 แล้วไมล์น้อยมากคันนี้ ไมล์เพียง 30,000 กิโลใช้งานไปสีเทาเงินสวยๆ ราคา 529,000 บาทเท่านั้น ราคาจะอยู่ที่ 529,000 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมานะคะ คันนี้ปี 2020 ลูกค้า Toyota Corolla Altis นะคะ ปี 2020 กับราคาเพียง 499,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้เครื่องยนต์ 1.6 นะลูกค้านะ คันนี้ได้เครื่องยนต์ 1.6 เป็นตัว G ตัวท็อปเช่นเดียวกัน หรือใครชอบสีดำนะคะ ก็มีมาให้ลูกค้าเลือก คันนี้นะจะเป็นในส่วนของ Toyota Corolla Altis นะคะ 1.8 Hybrid คันนี้ได้เครื่องยนต์ 1,800 ด้วยลูกค้า แล้วมาพร้อมสีดำสวยเดิมโรงงานนะคะ กับปี 2020 549,000 บาทเท่านั้น ได้เบรกมือไฟฟ้าด้วยนะคะ หรือใครอยากได้ตัวสปอร์ตนะคะ ก็มีมาให้คันนี้ลูกค้าค่ะ เป็นตัว GR Sport เลยนะคะ กับ Toyota Corolla Altis นะคะ 1.8 GR Sport Option ครบรอบคันปี 19 นะคะ 598,000 บาทเท่านั้นนะคะ หรือว่าจะเป็นคันนี้ดีสีขาวนะคะ เดิมโรงงานนะคะ กับราคาเพียง 559,000 บาท คันนี้ได้ปี 2021 ด้วยนะคะ แล้วปีใหม่ไมล์น้อยสีขาวก็มี หรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นๆนะคะ ที่ช่างกำลังให้ดูไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Honda City คันนี้นะคะ ปี 2016 ราคาจะอยู่ที่ 319,000 บาทเท่านั้น หรือว่าจะเป็นคันนี้ดีนะคะ Toyota Yaris 1.2 Sport ปี 2021 48,000 บาทนะคะ แล้วก็เป็น Suzuki Ciaz Nissan March มีให้เลือกมากมาย สนใจแล้วทักหาน้องเปียวได้เลยค่ะ